สวัสดีค่ะพี่น้องพยาบาลทุกคน ช่วงนี้ทำงานหนักกันอยู่หรือเปล่าคะ แต่พยาบาลอย่างเราต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ก็ต้องสวยอยู่ตลอดเวลา หน้าต้องเด้งไม่มีตกนะคะ วันนี้พี่เนิร์ดมีแขกรับเชิญคนพิเศษ พยาบาลน้องอุ้ม ที่จะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าสวยใสสไตล์พยาบาลให้ทุกคนได้ดูกัน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ แฟนเพจ Nurse Soulciety ทุกคนนะคะ พยาบาลอุ้มค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์วิธีการแต่งหน้าสวยใสสไตล์พยาบาลค่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าพยาบาลอย่างเราเนี่ยขึ้นเวรหนักค่ะ ยังไงเราก็ต้องสวยใสไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดดนะคะ เห็นพยาบาลอยู่ในร่มแบบนี้ไม่เจอแดดไฟนี่แหละค่ะ ตัวดี ค่ะเราก็จะบีบครีมกันแดดใส่หลังมือนะคะ หลังจากนั้น ก็แตะที่หน้าผากนะคะ แตะที่แก้ม ทั้งสองข้าง แตะที่จมูกแล้วก็แตะที่คางนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเกลี่ยเบาๆนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือครีมกันแดดเนื้อรองพื้นของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะแตะที่หน้านะคะ เราก็จะถูให้ทั่วใบหน้านะคะ ใต้ตาเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คล้ำที่สุดดังนั้นขอลงรอบสองนะคะ ค่ะต่อไปเป็นการลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตานะคะสำหรับคนที่ไม่มีก็ดีไปค่ะ แต่พยาบาลอุ้มนี่ติดซีรีส์หนักมากนอนดึกค่ะ ขอหน่อยแล้วกันนะคะ ปิดจุดบกพร่องพวกรอยสิวต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของงานผิวแล้วนะคะ เราก็จะมาลงแป้งกันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้แปรงเป็นการลงแป้งนะคะ เพราะว่าถ้าใช้พับก็จะดูหนานิดนึงนะคะ เราก็ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการเขียนคิ้วนะคะ เราก็แอบเขียนมาแล้วข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะมาต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะใช้เป็นคิ้วสีฝุ่นนะคะ เราจะไม่ใช้ดินสอนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าจะถนัดเขียนแบบไหนนะคะ ส่วนตรงหัวคิ้วนะคะ เราก็จะปัดอ่อนๆหน่อยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งของคิ้วนะคะ ก็จะเป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ เราก็จะเลือกตามสีผมของเรานะคะ มาสคาร่าคิ้วจะทำให้คิ้วเราตั้งขึ้นแล้วก็สวยนะคะ โอเค งานคิ้วของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นงานตาของเรานะคะ การเลือกอายแชโดว์นะคะ เราก็จะเลือกโทนที่แบบสุภาพหน่อยๆนะคะ ที่แต่ง everyday look ได้นะคะ ของเราก็จะเลือกเป็นสีทองๆแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเรานะคะ แต่ว่าใช้สีเข้มนะคะ ทาขอบตาล่างนะคะ ให้ดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงหางตานิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนปัดมาสคาร่านะคะ มาสคาร่าที่เราเลือกนะคะ เราก็จะเลือกแบบที่เบาๆนะคะ ก็คือไม่หนาเกินไป ค่ะ งานตาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนการทาลิปที่ปากนะคะ เราก็ทาลิปแบบธรรมดาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลงเป็นลิปติ้นนะคะ ค่ะ ช่วงนี้พวกเราก็ต้องใส่แมสกันทุกคนนะคะ เราจะขอแนะนำเป็นลิปที่ต้องติดทนนะคะ เท่านี้นะคะ ปากของเราก็จะติดทนทั้งวัน แล้วก็ไม่ติดแมสด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ shading จมูกให้ได้ทรงมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ที่เขียนคิ้วซีออนของเรานั่นเองค่ะ ไฮไลท์มาตั้งแต่จมูกเลยนะคะ แล้วลงมาตรงสันดั้งนะคะ เห็นไหมคะว่าข้างนี้เราจะดูมีสันมากขึ้นนะคะ เก็บปีกจมูกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไฮไลท์มาไฮไลท์ตรงสันจมูกนะคะ ก็จะดูหน้าฉ่ำวาวดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการปัดแก้มนะคะ เราก็จะเลือกใช้สีที่ส้มๆอมชมพูนิดนึงนะคะ ก็ปัดตรงโหนกแก้มขึ้นไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการแต่งหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวยังไงพยาบาลอุ้มขอตัวไปเปลี่ยนชุดไปทำงานก่อน บ๊ายบายค่ะ